อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพาขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ สำรวจน้ำท่วมนะครับบริเวณของถนนเส้นราษีไศลหนองอึงนะครับพี่น้องครับ อ่ะช่วงนี้ก็ลงเนินหนองอึงมากก็ยังบ่ปานใดนะครับพี่น้องครับ ช่วงลงเนินหนองอึงมานี่ก็ยังบ่ทันท่วมปานใดครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ว่ามันจะเป็นจังไดนะครับ เป็นจังไดท่วมสูงบ่ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับขี่เบิ่งเลยครับว่าจะเป็นจังได โอ้ ตอนนี้ก็ขี่ รถมอเตอร์ไซค์นะครับลุยเบิ่งนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันนะครับผมพาลุยเบิ่งว่าเป็นเป็นจังไดนะครับพี่โอ้ยขยะหลายครับพี่น้อง ขยะมาจากทางใดครับเนี่ยลอยมาน้ำน้ำเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลย ผู้ลงคนเพิ่นก็ย่านว่า ไปได้นะครับแต่ว่าขากลับมือแรงเนี่ยจะเป็นจังไดนะครับขากลับกลางคืนเนี่ยอาจสิมาบ่ได้นะครับเพิ่นว่า เห็นเพิ่นว่าแบบนั้นนะครับพี่น้องครับ โอ้ อ่าแล่นกลางๆนะครับพี่น้องครับ แล่นไปกลางๆนะครับท่วมหนักท่วมถนน เส้นหนองอึงนะครับพี่น้องครับ เส้นบ้านหนองอึง ไปอำเภอราษีไศลนะครับพี่น้องครับ โอ้ท่วมสูงครับพี่น้อง แบบน้ำไหลด้วยนะครับคุณผู้ชมครับน้ำไหลแรงครับพี่น้องครับ ผมคือสิ บ่ไปเลยล่ะครับพี่น้องครับมันอันตรายนะครับเบิ่งแล้วน้ำไหลเป็นคลื่นเลยครับคุณผู้ชม โอ้ เดี๋ยวผมก็สิเลี้ยวขึ้นมองนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่บ่ไหวแล้วครับบ่กล้าไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผมก็สิขึ้นมาอยู่หมองนี่แหละครับพี่น้องครับ อือหือ อ่ะ อ่าบ่บ่ไปแล้วครับพี่น้องย่านนะครับย่านย่าน คุณครับมันแห้งท่วมหนักไปทั้งหนาครับพี่น้องครับโอ้โห ผมเท่าที่สังเกตผมลุยมาเมื่อกี้นี่ถือว่า ขนาดขนาดขนาดระยะใกล้ๆนะครับพี่น้องครับ ขนาดเป็นระยะใกล้ๆก็ยังเริ่มที่ที่ท่วมสูงแล้วครับพุ่นทั้งหนาพุ่นแห้งสูงแห้งครับพี่น้องครับ โอ้บ่บ่ไหวแล้วครับพี่น้องครับไปบ่ได้แล้วล่ะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับอันตรายครับถ้าไปถ้าไปได้ก็เปียกนะครับ เพราะว่าน้ำมันสิพุ่งขึ้นสูงแล้วก็นี่ครับ เปียกเข้าทันทีครับพี่น้องครับ ผมลองลุยมาแค่เลยหนองอึงมานิดเดียวนะครับยังบ่ทันถึง สะพานเลยนะครับผมก็ต้องหยุดแล้วครับพี่น้องครับบ่บ่กล้าไปครับ นี่คือสถานการณ์น้ำท่วมนะครับเส้นราษีไศลหนองอึงนะครับ พี่น้องครับ ราษีไศลสมปอยหน่อยนะครับท่วมช่วงระหว่าง เลยสะพานข้ามแม่น้ำมูลราษีไศลเข้ามาถึงบ้านหนองอึงนะครับ มาถึงเนินเนินบ้านหนองอึงเลยนะครับ พี่น้องครับ โอ้ท่วมสูงสูงแห้งครับพี่น้องครับ อ่าผมมายืนอยู่หมอง ริมถนนนะครับว่ากล้าไปอีกแล้วครับ คุณผู้ชมครับ น่าจะท่วมสูงแบบหนักเอาการนะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมจากทางแฟนเพจอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ทาง YouTube ช่อง Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ